เขาจะกลับมาเอาชนะใจคุณอีกครั้ง เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The Fool พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม 7ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 1เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน 1ไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำมีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุไฟมาครบทั้ง4ธาตุแล้วก็พลังงานของความเป็นอิสระกับการเริ่มต้นใหม่ชัดเจนมากๆ มีการเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะคะ เดินบนเส้นทางของตัวเอง มีอิสระไม่ผูกมัดกับใคร แต่ว่าภายในหัวใจยังคงมีความหวั่นไหว มีความแปรปรวนรวนเรไม่แน่ใจนะคะ ถ้าตัดใจก็คือยังตัดได้ไม่เด็ดขาด ยังลืมได้ไม่หมด ยังคงมีความคาราคาซังหรือว่ามีความเสียดายเกิดขึ้นในหัวใจอยู่นะคะ เรามาดูกันว่าคนที่อยากกลับมาเอาชนะหัวใจคุณเขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของเขาก่อนเนาะ ขอพลังงานของคนที่อยากกลับมาเอาชนะหัวใจของคุณหน่อยนะคะ 9เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน คิงถือเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน สีถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก Temperance พลังงานของคนราศีธนู Hanged Man พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ ราศีธนูนะคะ ที่ขึ้นมา มีความคาราคาซังในใจเหมือนกัน พลังงานของคนคนนี้จริงๆแล้วเป็นคนที่รักใครรักจริงหนักแน่นมั่นคงมากๆ แม้ว่าก่อนหน้านี้ก็อาจจะซีเรียสกับการสร้างฐานะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองแล้วก็อาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีสถานะ ยังไม่พร้อมที่จะผูกมัดกับใครก็ได้นะคะ 9เหรียญเนาะเหมือนกับว่ายังคงรักอิสระอยู่นะคะ ยังคงอยากสร้างฐานะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง แต่ว่าเป็นคนที่หากเปิดใจให้ใครแล้ว แม้สถานะจะไม่ชัดเจนนะคะ แต่ก็มีแค่คนคนเดียวที่อยู่ในหัวใจของเขา ตอนนี้นะคะ แม้ว่าคุณกับเขาจะเลิกลาจากกันไปแล้ว แต่ว่าในหัวใจของเขายังคงมีคุณอยู่นะคะ พยายามที่จะปรับปรุงตัวเอง แล้วก็ไม่หลุดพ้นจากความคิดถึงความคะนึงหาที่มีให้กับคุณ มีความเหงา มีความเศร้า แล้วก็นึกถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา หนึ่งเดียวที่อยู่ในหัวใจของเขาในตอนนี้ยังคงเป็นคุณชัดเจนมากๆนะคะ เรามาดูกันว่า ทำไมเขาถึงอยากกลับมาเอาชนะใจคุณอีกครั้ง เพราะอะไรนะคะ ทำไมถึงอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกนะคะ The Hermit นะคะ หลังจากที่นิ่งๆเงียบๆจากกันไป ต่างคนต่างอยู่ต่างคนให้เวลาให้พื้นที่กับตัวเองได้รู้ใจตัวเองแล้วนะคะ บางสิ่งบางอย่างชัดเจนขึ้นในหัวใจของเขา ผ่านการคิดการทบทวนคิดแล้วคิดอีกหรือว่าความคิดถึงที่มีให้กับคุณ ยังไม่มีเลยสักวันที่จะหยุดคิดถึงคุณได้นะคะ หนึ่งดาบนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟัน ชีวิตอาจจะดีขึ้นในระดับหนึ่ง ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งก็ได้ อยากจะกลับมาหาคุณอีก อยากจะกลับมาเอาชนะใจคุณอีกครั้ง ก่อนหน้านี้อาจจะโฟกัสที่ความมั่นคงในชีวิตการสร้างฐานะก็ได้นะคะ ความรักอาจจะเป็นประเด็นรองในชีวิตของเขา แต่หลังจากที่ชีวิตมั่นคงมากขึ้นนะคะ อยากมีความรัก อยากเริ่มต้นความรักอีกครั้ง คนที่เขาอยากจะ สร้างครอบครัวหรือว่าสร้างความรักไปด้วยกันกับเขา ก็ยังคงเป็นคุณคนเดิมนั่นเองนะคะ10ไม้เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อชนะใจคุณนะคะ ยากเย็นขนาดไหนเขาก็จะลุยเขาก็จะทำนะคะ The Lover นะคะ โชคชะตาหัวใจของเขา นำทางนำพาสั่งให้เขากลับมาหาคุณนั่นเองนะคะ หากว่าก่อนหน้านี้คุณเคยคบเคยคุยกับใคร ความสัมพันธ์ที่มีอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือว่าก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะคะ เขาก็เป็นคนที่หนักแน่นมั่นคง พลังงานของเขาไม่มีความเจ้าชู้ เพียงแต่ว่าการคบกันในก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะเหมือนกับไม่เห็นปลายทางของความสัมพันธ์ ไม่รู้ว่าคบกันไปแล้วจะไปจบที่ตรงไหนนะคะ คุณรู้สึกถึงความไม่มั่นใจแล้วก็อาจจะมีความรู้สึกว่าลองห่างกันสักพักเพื่อให้ต่างคนต่างรู้หัวใจตัวเองว่า อยู่โดยที่ไม่มีกันและกันได้ไหม แต่ละคนจะเป็นยังไงในช่วงเวลาที่ไม่มีกันและกันนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นแค่ความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ ลดระยะนะคะ หรือว่าลดสถานะความสัมพันธ์ลงไม่ได้ถึงขั้นว่า เลิกลาจากกันหรือว่าทะเลาะกันปึงปังโกรธกันเกลียดกันยังไม่ได้ถึงขั้นสถานะนั้นนะคะเป็นแค่การลดความสัมพันธ์ให้พื้นที่ต่อกันได้รู้หัวใจตัวเองนะคะ เขาคนนี้ได้รู้หัวใจตัวเองแล้ว สิ่งที่เขาจะทำก็คือการกลับมาหาคุณ กลับมาเพื่อชนะใจคุณอีกครั้ง เพื่อพิสูจน์หัวใจของเขาอีกครั้งนะคะ เขามั่นใจใน หัวใจของเขาแล้ว การคิดการตัดสินใจของเขาผ่านการตัดสินใจผ่านการใคร่ครวญมาดีแล้วนะคะ คนเดียวที่อยู่ในหัวใจของเขาก็คือคุณ เขาจะกลับมาวิ่งไล่ตามเอาชนะหัวใจคุณอีกครั้ง พิสูจน์ให้คุณได้เห็นว่าการกลับมาในครั้งนี้ เขาจริงจังมากขนาดไหนแล้วเขาจะไม่ล้อเล่น เขาจะไม่ทำอะไรที่ไม่ชัดเจนเหมือนก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองนะคะ